โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิวัฒนาการของชีวิตนักลงทุน เวลาที่คนเรามีอายุมากขึ้นนั้น เรามักจะมองกลับไปในอดีต รำลึกถึงความหลังมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั่นเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เงินและพลังงาน ผมเองก็เป็นอย่างนั้น แต่ในฐานะที่เป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ ผมก็อดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้ว่า ชีวิตในอดีตกับชีวิตในปัจจุบันของผมมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ปรัชญาและความคิดสมัยก่อนกับสมัยนี้ของผมเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้ผมก็ดูด้วยว่าสังคมไทยเองมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนด้วย เพื่อจะได้เปรียบเทียบกับชีวิตและความคิดของตนเอง ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นโดยเฉพาะที่สนใจในการลงทุน เพราะชีวิตของผมเองนั้นถ้าจะนิยามในวันที่ผมไม่อยู่แล้ว คงต้องบอกว่าเป็นชีวิตของนักลงทุน วี ไอ คนหนึ่ง และเรื่องแรกที่ผมคิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือเป็นวิวัฒนาการของผมจากช่วงเยาว์วัยมาเป็นคนสูงอายุก็คือ เดิมผมจะมองเรื่องต่างๆในโลกและในชีวิตเป็นแบบสมบูรณ์หรือ absolute แต่เมื่ออายุมากขึ้น ผมก็รู้สึกตัวและคิดว่าชีวิตหรือแทบทุกอย่างในโลกนี้นั้นเป็นเรื่องสัมพัทธ์หรือ relative พูดง่ายๆ เรื่องต่างๆในโลกนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราพูดว่าใครเป็นคนรวย ถ้าเราพูดว่าต้องมีเงินเป็นตัวเลขเท่านั้นเท่านี้ นี่คือการพูดแบบสมบูรณ์ แต่ผมคิดว่าวิธีที่จะกำหนดว่าใครเป็นคนรวย ควรจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบว่าในสังคมนั้น ใครคือคนที่มีเงินมากที่สุด และลดหลั่นกันลงไป ถ้าเพื่อนของคุณส่วนใหญ่มีเงินมากกว่าคุณ คุณเองก็อาจจะไม่ใช่คนรวย เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนสมัยที่ผมยังเรียนมัธยม คนที่มีเงิน ยี่สิบ ล้านบาท ถือว่าเป็นมหาเศรษฐี แต่ ยี่สิบ ล้านบาทถ้านำมาลงทุนแบบทบต้น และได้ผลตอบแทนปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับเงิน สองร้อยสามสิบ ล้านบาทในวันนี้ ซึ่งสำหรับผมแล้วน่าจะเป็นแค่เศรษฐีหรือคนรวยธรรมดา เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่มีเงินมากๆในวันนี้ของสังคมไทย เพราะเรื่องของเงินทองนั้นเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ การมองความเก่งหรือศักยภาพของคนเองนั้น สมัยก่อนผมคิดแบบสมบูรณ์ คนที่ทำคะแนนสอบรวมสูงก็คือคนเก่ง และจะเป็นผู้ชนะในการทำงานและในความก้าวหน้าในวิชาชีพ รวมถึงเรื่องของเงินทอง แต่เมื่อผ่านชีวิตมามากและพบเห็นผู้คนในแวดวงต่างๆแล้ว ผมคิดว่าชีวิตคือการแข่งขัน ธุรกิจคือการแข่งขัน คุณจะเก่งแค่ไหนไม่สำคัญ ที่สำคัญคือคุณเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ในสนามที่คุณแข่ง ถ้าคุณเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องไฮเทค แต่ต้องเข้าไปแข่งกับอัจฉริยะในซิลิคอนวัลเลย์ คุณก็อาจจะเป็นหมูดีๆนั่นเอง เช่นเดียวกับเรื่องของธุรกิจที่บริษัทอาจจะเป็นผู้นำอันดับต้นๆของไทย แต่เมื่อไปแข่งกับบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ในสนามต่างประเทศ บริษัทก็อาจจะแพ้อย่างหมดรูปได้ เพราะโดยเปรียบเทียบแล้ว เราอาจจะด้อยกว่าเขาในแทบทุกด้าน ความคิดอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากจากเมื่อเป็นเด็กกลายเป็นคนสูงวัยก็คือ การเป็นนักเลือกจากที่เคยเป็นนักสู้มาครึ่งชีวิต นักสู้นั้นเป็นนิสัยที่ติดมากับยีนของมนุษย์ทุกคน ในอดีตอันยาวไกลของมนุษยชาตินั้น มนุษย์ทุกคนต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่โหดร้าย โรคภัยที่รุนแรง และศัตรูที่เป็นสิ่งมีชีวิตอื่น คนที่ไม่สู้นั้นค่อยๆตายหรือสูญพันธุ์ไปหมด คนที่เหลือในปัจจุบันต่างก็เป็นนักสู้ แต่ในยุคสมัยของเรานั้น คนสามารถเอาตัวรอดได้ และบ่อยครั้งเป็นอย่างดีได้โดยไม่ต้องสู้กับอะไรมากมาย เราแค่เลือกให้เป็น หรือเลือกให้ถูกว่าจะอยู่หรือทำอะไรและอย่างไร เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ และในแวดวงของนักลงทุนแล้ว นี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จ และก็เช่นเดียวกัน ในอีกหลายวงการและในชีวิต การเลือกให้ดีว่าจะสู้อย่างไร ก็เป็นปัจจัยสำคัญมากที่จะทำให้เราชนะ ดังนั้นหลังจากที่กลายเป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ เต็มตัว ผมก็ปรับการคิดและการใช้ชีวิตมาเป็นนักเลือก ผมจะไม่ยอมทำอะไรที่ผมจะไม่ชนะถ้าไม่จำเป็น นิสัยชอบคิดชอบสังเกตของผมนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เด็ก และนั่นก็ทำให้ผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จและโดดเด่นในทุกวงการ เห็นการล่มสลายของชื่อเสียงและความมั่งคั่งของพวกเขา ในสมัยที่ยังมีความคิดแบบเดิม ผมคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถสูงเหนือคนอื่นมาก เป็นแนวซุปเปอร์แมน ซึ่งดูเหมือนว่าตนเองจะไม่มีวันทำได้ โดยเฉพาะถ้าคิดถึงความเสียเปรียบเนื่องจากฐานต้นทุนต่ำของตนเองด้วย อย่างไรก็ตามในที่สุด ผมเองก็กลายเป็นคนที่น่าจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จคนหนึ่งในสังคม แต่เมื่อวิเคราะห์ย้อนหลังโดยไม่ลำเอียงแล้วก็พบว่าความสำเร็จนั้นแท้ที่จริงไม่ได้มาจากการเป็นซูเปอร์แมนอะไรเลย แต่น่าจะเป็นเพราะมีโอกาสที่เอื้ออำนวยเกิดขึ้นในช่วงปี สองห้าสี่ศูนย์ ที่เกิดวิกฤตและเราฉวยโอกาสนั้นเข้าไปลงทุนและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนแบบ Value Investment ที่แพร่หลายอยู่แล้วในตลาดหุ้นอเมริกา หลังจากนั้นผมก็เชื่อว่าวีรบุรุษหรือซุปเปอร์แมนจำนวนไม่น้อยก็อาจจะเป็นแบบผมคือเกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์และการเข้ามาในจังหวะที่ถูกต้องมากกว่าความสามารถที่ผมรู้สึกว่าคนเรานั้นมีไม่ต่างกันมากนัก การศึกษาและเรื่องที่ชอบที่จะเรียนรู้นั้นสำหรับผมก็คือวิวัฒนาการที่นึกไม่ถึง ในช่วงที่เป็นเด็กและต่อมาอีกครึ่งชีวิตนั้น ผมเป็นคนที่ชอบคำนวณ ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ ชอบพิสูจน์สิ่งที่เป็นจริงแท้แน่นอนอย่างวิชาเรขาคณิตที่ต้องเขียนตอนสุดท้ายว่า สตพ ซึ่งน่าจะแปลว่า ซึ่งต้องพิสูจน์ อะไรก็ตามที่ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนหรือไม่ หรือแบบเบลอๆ เช่น วิชาเกี่ยวกับศิลปศาสตร์ทั้งหลาย และรวมทั้งวิชาที่ท่องจำมากๆ อย่างวิชาชีววิทยา ผมก็จะไม่ชอบเลย แต่แล้วหลังจากกลายมาเป็นนักลงทุนเต็มตัว ผมกลับสนใจและชอบอ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมาก ประวัติศาสตร์กลายเป็นเรื่องที่ผมอ่านมากที่สุดในช่วงหลังๆนี้ รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของวิชาเกี่ยวกับมนุษย์และสังคมที่อิงกับชีววิทยา โดยเฉพาะเรื่องของยีน ซึ่งเป็นสิ่งที่คุมพฤติกรรมทั้งหมดของมนุษย์ การอ่านทำให้ผมสามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆของมนุษย์และโลกได้ดีขึ้นมาก และนั่นก็คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการลงทุนในระยะยาว วิวัฒนาการอีกเรื่องหนึ่งที่ตามมาก็คือ ความคิดทางสังคมที่เคยเป็นอนุรักษ์นิยม และทำอะไรตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีของสังคมไทย และไม่ออกนอกแถว ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นเสรีนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ มีความคิดเรื่องของความเสมอภาคของคน และรวมถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ เชื่อในความเป็นสากลมากกว่าท้องถิ่นนิยม แม้แต่เรื่องของศาสนาเองก็ดูเหมือนว่าจะเอนเอียงไปในทางด้านที่ยอมรับแนวทางที่ดีของทุกศาสนามากกว่าที่จะยึดศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ผมเองไม่รู้ว่านี่คือแนวทางของพวก เอเธียสต์ หรือไม่นับถือศาสนา หรือไม่มีศาสนาหรือไม่ ว่าที่จริงผมเองก็รู้สึกตัวว่าตนเองมีความคิดที่อิสระมากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นคนที่ชอบสวนกระแสกับคนในสังคม เป็นคนที่ขี้สงสัยในทุกเรื่อง ทำอะไรหรืออย่างน้อยก็คิดแตกต่างจากคนอื่น อย่างไรก็ตาม ผมไม่ใช่คนที่แสดงออกแนวท้าทายหรือปฏิวัติสังคม ผมแค่ชอบสังเกตและคิด ไม่ใช่นักปฏิบัติหรือนักปฏิวัติ ผมคิดเพื่อนำมาใช้ในการเลือก ทั้งเลือกลงทุน และเลือกใช้ชีวิตที่จะทำให้มีความสุขและปลอดภัยในโลกที่ดูสับสนและเสี่ยงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม